สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไร่กาหลงรีสอร์ทจ้ะเพื่อนๆจ๋าตอนนี้ เรากำลังเลี้ยงวัวกันอยู่นะจ๊ะโอเค เลี้ยงวัวเพื่อนๆจ๋า เพราะว่าตอนแรก ตอนแรกเลี้ยงอยู่ข้างล่าง หน้าลุมเพราะตอนเพิ่นขึ้นมาเนาะ เพิ่นขึ้นมาเทิงยานเพิ่นยานบอกว่างัวไปกินบักโม่เพิ่นนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าเพราะว่าข้างๆเขาปลูกแตงโมเด้อ เดี๋ยวปล่อยมันจะไปกินแตงโมเพราะว่าเบี้ยมันกำลังขึ้น อันนี้หน่อยมันกำลังขึ้นแบบต้นอ่อนๆไหมเห็นปะ สวนแตงโมเพิ่นนั่นน่ะ โอเค ฉันนั่งเลี้ยงวัวอยู่ริมตลิ่ง เพื่อนๆจ๋ามีอัน เอฟ ซี มาถามว่า ว่านางฟ้าพาแซ่บนี่ท้องหรือเปล่า <laughs> เพื่อนๆจ๋านางฟ้าบ่ได้ท้องเด้อเพื่อนๆ ช่วงนี้ก็คือว่าตั้งแต่ทำช่อง YouTube มาเนี่ยรู้สึกว่าน้ำหนักจะขึ้นสามโลแล้วจ้ะเพื่อนๆจ๋าน้ำหนักขึ้นสามโลได้ก็เบิ้งก็เลยเบิ้งแบบ แบบมีน้ำมีเนื้อมีนวลมีน้ำมีนวลประมาณนั้นเพื่อนๆน้ำหนักขึ้นสามกิโล พุงมันก็มีนิดหน่อยเด้อลางเทื่อแบบว่าใส่เสื้อรัดๆจักหน่อยมันก็สิแบบว่าเห็นแบบเห็นขี้โผเห็นพุงนะจ๊ะ โอเคไหม อืม โอเค นางฟ้าไม่ได้ท้องจ้าเพื่อนๆจ้า นางช่องนี้นางฟ้าพาแซ่บไม่ได้ท้องนะจ๊ะ ไม่ได้ท้องจ้ะเพื่อนๆจ้า no baby จะ no baby เด้อ ขี้โผยังซื้อท้องใหญ่เฉยๆ <laughs> เย่ มิติมิติใหม่ในการเลี้ยงวัว ตรงนี้ ตรงนี้ฉันเกือกกิ้งมาหมดแล้ว ฉันเกือกกิ้งมาหมดเรียบร้อยแล้ว นอนเลี้ยงวัวไปจ้าเห็นวัวอยู่บ่เนี่ยโอ้ เพื่อนๆจ๋าฉันไม่ได้สร้างภาพนะเธอ นอนเลี้ยงวัวเพื่อนๆจ๋า นอนถางวัวไป นั่งเลี้ยงวัวมันเหิงไงเหนื่อยปะ นานเกินไปฉันก็นอนสิ ใช่ไหม ปักมือฉัน ไป เราเอาวัวเข้ากัน ตอนนี้เย็นแล้วค่ะ ตอน ตอนนี้เป็นเวลาเย็นแล้วจ้า เพื่อนจ้าแกงงอนเด้อ ตอนนี้ค่ำแล้วเด้อเพื่อนๆ ของมันต้องกินนี่นะเออมานั่งเฉยวะ ตลอดได้มาถึงที่เขาไหนที่นอนที่ไหน ชึบ มันบ่มีคนนี่ตายคักหัวหมอน สุดที่รัก ตกน้ำไปเจ็บ ตกขี้ตม ตกขี้ตม ตกขี้ตมจ้า เก็บเสือมาก่อน นี่ โอเค ครับ ครับ แดง ถึงเวลา มันก็จะสบายสบายหน่อยนะเพื่อนๆจ้า ปากก็มีสีแล้วล่ะ อ้าว เดี๋ยวไปทางไหนอะงัว ฮะ เดี๋ยวงัวไปทางไหนวะ สวัสดีท่อ ฟาด อ้าว สิแล่นไปทางไหน
เศร้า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 
ไปคอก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  ไปเร็วเข้าคอกเลยเข้าอ้าวอิน อืม ไปเข้าคอกเลยเข้าคอกเลย ได้ไหมสูโอ้ขึ้นไม่ได้ โอ้ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ เฮ้อ กินหยาอิ่มวันอิ่ม คือ คือนะ คือจุงเบย ไปไปไปคอกคอก ไป ไปยื่นลัดหน้าลัดหลังมันนี่น่าว่าสิเข่าจังได้ อืม เฮ้ย ไม่ได้ไหม แล่นตำหันตำนี่ได้อีก ถอยยังไงเสือกของข้อมันจะมาถอยไหนแม่ โอ๊ย นี่จะไปถอยอะไรล่ะ เอากินแดง นี่ใช่ไหม เดี๋ยวเราปิดประตูอะไรกันเลยจ้า ปั๊บ อืม อืมอืมอืม ไปสิคะอัดเอง ปิดประตูอะไรใช่ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะวันนี้โอเคเราเอาวัวเข้าคอกเรียบร้อยแล้วจ้าโอเคถ้าเพื่อนเข้ามาชมคลิปนี้นะคะถูกใจคลิปนี้สนุกคลิปนี้ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องนางฟ้าพาแซ่บด้วยนะคะ โอเคช่องเลี้ยงวัวนะเลี้ยงวัวบ้านๆนะคะเจ้าค่ะโอเคสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ